SR 400 ครับ มี 22.7 แรงม้า แล้วก็เจ้า Continental GT นะครับ มี 20 แรงม้าครับ GW 250 ครับ มี 19.2 แรงม้า และ TU 250 ครับ มี 14.8 แรงม้า แต่เมื่อพิจารณาเปรียบเทียบกันแล้วนะครับ คงไม่สามารถจะฟันธงได้ว่า รถรุ่นที่มีความแรงนะครับ ที่มีความจุมากกว่าจะต้องเหนือกว่าหรือดีกว่า เพราะ feeling นะครับในการขับขี่การตอบโจทย์ในการใช้งานนะครับ ก็มีส่วนสำคัญในการตัดสินใจถึงความคุ้มค่าของตัวรถด้วย ดังนั้นครับรถ Naked Bike Lightweight ทั้ง 5 คันนี้นะครับ เราจะไล่เรียงลำดับความน่าสนใจนะครับ น่าเสน่หาจากด้านท้ายขึ้นมานะครับผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่านี่เป็นข้อมูลจากเมืองนอกนะครับผม Suzuki TU 250X นะครับที่มาพร้อมกับป้ายราคานะครับอยู่ที่ 150,000 กว่าบาทนะครับ จัดได้ว่าเป็นรถที่ดูเท่ขี่สนุกเก๋าคลาสสิกตามแบบฉบับของ Retro Bike ที่ Suzuki ทำออกมาได้ดีในระดับหนึ่งครับ ด้วยเครื่องยนต์ขนาด 449 cc ระบายความร้อนด้วยอากาศ สูบเดียวครับ Single Overhead Camshaft 4 จังหวะ กับ feeling ที่เบาคล่องตัวขับขี่ง่ายสบาย แม้ว่าจะออกรถแล่นได้ในทุกสภาพเส้นทางนะครับ แต่หากเป็นเส้นทางบนถนนเปิดแล้ว จะรู้สึกว่ากำลังที่มีอยู่ของรถนะครับ ดูจะไม่ค่อยเพียงพอเท่าใดนะครับ หากจะลุยในแบบฟู้ดปาร์คหรือในช่วงที่อยากจะทำเวลาออกจะไม่ค่อยทันใจนัก จึงก็แลกกับอัตราสิ้นเปลืองในระดับ 23.6 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่น่าสนใจสำหรับการเริ่มต้น แต่ด้วยค่าตัวที่กำหนดมาแล้วนะครับ หากจ่ายเพิ่มอีกประมาณสัก 14,000 บาทเรานะครับ เราก็จะได้ตัวเลือกเพิ่มมาเป็นเจ้า CB 300F ครับที่ผลิตจากประเทศไทย หรือ GW 250 ครับที่ผลิตจากประเทศจีนครับ โดยความเห็นส่วนตัวนะครับของทีมผู้ทดสอบนะครับ ก็ได้ลงความเห็นกันว่าราคาที่เหมาะสมสำหรับเจ้า TU 250X นะครับ จาก Made in ไต้หวันคันนี้นะครับ ควรจะอยู่ที่ประมาณ 122,000 กว่าบาทนะครับ ถึง 129,000 กว่าบาท จึงจะเป็นตัวเลขที่ลงตัวคุ้มค่ากว่านี้ครับ ขยับถัดมาครับ เป็นเจ้า Yamaha SR 400 ครับที่มาพร้อมกับป้ายราคาอยู่ที่ 200,000 หน่อยๆนะครับ ไม่ถึง 10,000 บาทสำหรับตัวเก๋าตัวพ่อนะครับ ที่ยังรักษาความเป็นเอกลักษณ์มาตั้งแต่ปี 1970 จนกระทั่งปัจจุบันครับได้อัปเกรดระบบจ่ายเชื้อเพลิงนะครับให้เป็นแบบหัวฉีด แม้ว่าจะเป็นรถในสไตล์เดียวกันกับ TU 250X แต่อย่างที่บอกนะครับความเก๋าของเจ้า SR นั้นจัดอยู่ในระดับตำนานครับ ด้วยเครื่องยนต์ช้อปเปอร์ขนาด 399 ซีซีระบายความร้อนด้วยอากาศ สูบเดียวครับ Single Overhead Camshaft 4 จังหวะ ที่สำคัญครับให้ความมั่นใจระหว่างการขับขี่สำหรับการฝ่าการจราจรบนท้องถนนได้มากกว่าครับ กับราคาระดับ 200,000 บาทนี้นะครับ และต้องเป็นผู้ขับขี่ที่ชื่นชอบในแนวรีโทรนะครับ อย่างจริงจังด้วย กับรถแบบ SR 400 ที่ Yamaha ยังคงเอกลักษณ์ดั้งเดิมไว้เกือบครบถ้วนครับ โดยเฉพาะระบบการสตาร์ทนะครับแบบ Kick Start นะครับสำหรับเก๋าตัวพ่อคันนี้ครับ Suzuki GW 250